พระใจขอรักเป็นนักกีฬาพระคุณเจ้าข้าบ้านไกลบ้านไกลถ้าใครได้มาจะสุขตาสุขใจสุขนอกสุขในสุขนั่งสุขนอนได้ยินกับหูได้ดูด้วยตาพระคุณเจ้าข้า และพระคุณเจ้าข้าอย่าพึงขอดคอนที่ละเดชแลได้ยังไม่กระดอนละไม่เหมือนนักกรอนเพลงสากลทั้งวิทยุ นี่เจอท่านนานแล้วตั้งแต่สมัยเป็นพระไปเทศสอนนาคที่สมุทรสงครามเอ้ยไม่ใช่มหาสารคาม
แฟนคลับตัวยงเลยใช่ไหมคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ เฮ้ย จะขออวยพร จะขออวยพรไปหมดทั้งสิ้น พออมรินทร์พิมพ์น้อยผมขอให้ร่ำรวยแม่ถนอมพิมพ์น้อยขอให้มั่งมีและขอให้เป็นเศรษฐีกันหมดทุกคน ขอบพระคุณคุณพ่อนะครับ
ขอบพระคุณคุณพ่อด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
แม่ถนอมมาแล้วนั้น ให้รางวัล 1,000 มาไม่น้อยพออมรินทร์ให้500แม่ชื่นใจ ขอพระคุณพ่อมาให้ ด้วยน้ำใจ ว่าอันดี เจ้าภาพนั้นใจอารีนรับพรทั้งสี่ที่เรื่อมใส พรอุ้มสมเป็นร่มใสและขออวยพรชัยขออัญเชิญพรที่หนึ่ง พรที่หนึ่งอายุท่านนั้นจงคงมั่น และนานเนินอายุยังยืนเริงรื่นเจริญอย่าขัดขืนอายุมั่นคงพรที่สอง พรที่สองวันนะท่านนั้น ขอให้ผิวสวยๆเชียว
หนูได้ไหมคะหนูขอด้วย
นี่ก็ผิวดั่งทอง
จ้า
วันนะท่านนั้นสวยคมสันดูสูงส่งเอี่ยมละออไปนอทั้งองค์ประดุจดังหงเหมราพรที่สามพบความสุขะตามลักษณะของวาสนา สมทวินสมจินตนาทั้งโรคาจงคลี่คลายพรที่สี่จงมีพละเอาดังวาทา ผมเททายพละแกล่งกาก้าวหน้าเกลียงไกลจะทำอะไรขอให้ร่ำรวยอายุอยู่ไป หลายล้านปี
หลายล้านปีไปเลยใช่ไหมคะ
คนเราถ้ายังไม่ตายเดี๋ยวโตเรื่อยๆขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณแม่นะ
จ้า ทุกท่านเลยนะคะ
ขอให้คุณพ่ออายุมั่นขวัญยืน อายุอยู่ไป หลายร้อยปีอย่าปนปี อย่ามีเจ็บป่วยขอให้เลิศล้ำและร่ำรวยบุญอำนวยยังยืนลุกขึ้นลำได้นะจ๊ะแม่
คุณแม่ลุกขึ้นมาได้นะคะคุณแม่บอกไม่ไหวแล้วแม่อยากจะลำด้วย
เขาบอกว่าคนเราจะไม่แก่ต่อเมื่ออารมณ์ดีนะ
ค่ะ อ๋อใช่เลยค่ะ
ใช่ เอาจะทำนาหรือว่าทำไร ที่มีกำไรและเอาไว้เป็นล้านล้านให้เนื้อเหลืองรุ่งเรืองโอรานครอบครัวท่านให้สุขหรือไทยจะค้าจะขายกำไรร้นค่าสมเจตนาน้องไม่ว่าสิ่งไหน สมดวงจิตเราว่าคิดสมใจ ทั้งหญิงชายไม่เชิดชูทั้งนาใน และนานอกขอเขาออกดอกกำไรงามรู้คุณพระช่วยอำนวยเถิดทู
ตากล้องเราก็มาด้วย
จงสวยดู สิวิไล มีลูกชายเถิดชายวิชาลูกหญิงปัญญา จงยิ่งใหญ่หอมดังบัลลีเอาสิวิไล สุขสวงใน ไปนานนานเออ